ฟ้าแกล้งกันใช่ไหม ฟ้าจงใจใช่ไหม ที่ทำให้ฉัน ได้แต่ร้องไห้นี้ เรื่องราวก็เดิมเดิม เหมือนเดิมอยู่ทุกที ก็คือวันนี้ฉันไปรักคนที่ไม่รักกัน รักคนที่ไม่รัก สนคนที่ไม่สน กี่ทีกี่หน เขากลับไม่เคยใส่ใจ หรือเป็นเพราะฉันเอง ไม่มีสิทธิ์รักใคร ทุ่มเทแค่ไหน สุดท้ายลงเอยด้วยน้ำตา คุณจะมีโอกาสได้เจอรัก ที่ดี รักที่จริงใจ รักที่ใจตรงกันบ้างหรือเปล่า ก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ สับสดๆกันเลยนะ สำหรับคนที่มีพลังงานเดียวกับเพลงเพลงนี้ที่ต้องเรียกได้ว่า เจ็บแบบซ้ำๆ จบแบบช้ำๆ เรื่องราวก็ซ้ำตรงคำว่าเสียใจ จะมีโอกาสหรือเปล่าที่จะได้เจอรักที่จริงใจ นี่คือคำทำนายของคุณนะ ถ้าใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอรักที่จริงใจหรือเปล่า คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ ดูเหมือนคุณกังวลใจมากเลยนะ กังวลกลัวส่วนหนึ่งคือคุณมีประสบการณ์มาเยอะเนาะ ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายจนทำให้คุณไม่มั่นใจแล้วว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอรักที่ดีรักที่จริงใจบ้างหรือเปล่าอ่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณขอพลังงานดูหน่อย นอกเหนือจากที่จะบอกว่าคุณกำลังคิดมากเกินไปแล้วเนี่ยมีอะไรอีกที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ ต้องบอกเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอรักที่ดี คุณมีโอกาสที่จะได้เจอรักที่จริงใจ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองพัฒนาตัวเองค่ะ ดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรและควรค่าที่จะมีความรักที่ดี ความเชื่อพลังงานแห่งความเชื่อ ความเชื่อมั่นในตัวเอง การดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตนั่นแหละ การเชื่อมั่นเหล่านี้จะทำให้คุณได้เจอรักดีๆอย่างแน่นอน คุณมีโอกาสได้เจอรักดีๆนะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เจ็บ